หลังจากที่ดู House of the Dragon episode แรกเราตื่นเต้นมากจนทนไม่ไหว ทำคลิป reaction ไปอย่างด่วนก่อนแล้ว ในคลิปนี้หลังจากตั้งสติได้ จ๊อบก็จะมาเก็บรายละเอียดอื่นๆในแต่ละฉากให้ฟัง เป็นการเจาะลึกบ้านมังกรนะคะ spoil episode ที่ 1 แน่นอน แต่จะไม่ spoil episode ต่อๆไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันค่ะ ในฉากเปิดของเรื่องจะเป็นฉากสภาใหญ่ตอนปี 101 จัดขึ้นที่ปราสาทแฮเรนฮอลล์ ปราสาทโบราณเก่าแก่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอส ที่ถูกไฟมังกรของบาเลเรียนของเอกอนผู้พิชิต เผาทำลายจนเหลือแต่ซาก เป็นปราสาทเดียวที่ใหญ่พอที่จะให้ลอร์ดทั้งหลายมารวมตัวกันได้นะคะ เรเนราเล่าว่ามีคนอ้างสิทธิ์ครองบัลลังก์ทั้งหมด 14 สิทธิ์ ในหนังสือคนที่มีสิทธิ์ลำดับสูงสุด 2 คนไม่ใช่วิเซริสกับเรนิส แต่เป็นวิเซริสกับเลนอร์ลูกชายของเรนิสค่ะ คือสภาใหญ่ก็มองข้ามผู้หญิงไปเลยไม่ต้องมานั่งโหวตนะ ความคิดของเขาตอนนั้น ก็คือจะไม่เลือกเรนิสแน่ๆ แล้วก็ไปตัดสินกันแทนว่าจะเลือกเลนอร์ทายาทลำดับต้นแต่สืบเชื้อสายผ่านผู้หญิง หรือจะเลือกวิเซริสทายาทลำดับรองลงมา แต่สืบเชื้อสายผ่านผู้ชาย ซึ่งในที่สุดก็เลือกวิเซริสไปด้วยคะแนน 20-1 เลย ฝั่งเรนิสเนี่ยต่อให้ไม่ยอมรับผลก็เถียงไม่ออกนะคะ จะลุกขึ้นสู้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเห็นชัดแล้วว่าไม่มีใคร support แน่ๆ ทุกคนโหวตให้วิเซริสกันหมด สำหรับในซีรีส์นี้จ๊อบก็เห็นด้วยนะคะ ที่เขาไม่ได้อธิบายให้มันสับสนจนเกินไป เลยพูดถึงแค่วิเซริสกับเรนิสก็เข้าใจง่ายดีค่ะ พอผลโหวตออกมาเราก็จะได้ยินว่าเจ้าชายวิเซริสถูกแต่งตั้งให้เป็น Prince of Dragonstone ตำแหน่งนี้มันคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นต้องเล่าว่า Dragonstone เนี่ยเป็นบ้านของตระกูลทาร์แกเรียน ตั้งแต่ก่อนที่จะยึดครองอาณาจักรแล้วมาตั้งให้ King's Landing เป็นเมืองหลวง ถ้าใน Game of Thrones ก็คือเกาะที่เดเนริสเจอกับจอห์นครั้งแรกที่มี Dragon Glass อยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้พอกษัตริย์ทาร์แกเรียนจะแต่งตั้งให้ใครเป็นรัชทายาทก็จะมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือ Prince of Dragonstone ในชีวิตจริงก็มีนะคะ อย่างของอังกฤษเนี่ย รัชทายาทลำดับที่ 1 ก็จะได้รั้งตำแหน่ง Prince of Wales ก็คือเจ้าฟ้าชายชาลส์ในปัจจุบันค่ะ พอเรเนราได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทในช่วงท้ายของ episode นี้ เขาก็แต่งตั้งให้เรเนราเป็น Princess of Dragonstone เหมือนกันค่ะ ฉากต่อไปพอไซแร็กซ์บินไปจอดที่ Dragon Pit ก็ทำให้เราได้เห็น Dragon Keepers ค่ะ พวกเขาเป็นผู้ดูแลมังกร หน้าที่นี้ถูกแต่งตั้งโดย King Jaehaerys เพราะเคยมีเหตุการณ์ขโมยมังกรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ ว่าโปรดิวเซอร์เขาเก็บรายละเอียดไม่ปล่อยเลย ดูลักษณะแล้วผู้ดูแลมังกรเนี่ยน่าจะมาจากเอสซอสหรือเปล่าเนาะ แถมพูดภาษา High Valyrian ด้วยจะได้คุยกับมังกรรู้เรื่อง แล้วเขาก็คุยกับไซแร็กซ์เหมือนประมาณคนดูแลสิงโตในสวนสัตว์เลยนะ ทำให้รู้ว่าต่อให้ไม่ใช่ทาร์แกเรียนก็ยังพอที่จะมีคนคุยกับมังกรได้ค่ะ ราชินีเอมมาแอรินเป็นหลานแท้ๆคนหนึ่งของคิงเจเฮริสเหมือนกับวิเซริสนะคะ ก็คือเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แม่ของเอมมาก็คือเดล่าทาร์แกเรียน เป็นลูกสาวบอบบาง ขี้โรค ขี้อายของคิงเจเฮริส ที่แต่งงานกับเซอร์โรดริกแอริน เดล่าเสียชีวิตจากการคลอดเอมมา และเอมมาก็มาเสียชีวิตด้วยวิธีเดียวกัน แต่ในหนังสือเขาบอกแค่ว่าตายจากการคลอดเฉยๆนะคะ ไม่มีการโดนผ่าท้องสดแบบในซีรีส์ อันนี้โหดมากสงสารนางมากจริงๆ หนังสือที่อลิเซนกับเรนิราอ่านด้วยกันใต้ต้นแวร์วูดจะเกี่ยวกับเจ้าหญิงไนมีเรีย ชื่อนี้คุ้นๆกันบ้างไหมคะ เจ้าหญิงไนมีเรียเป็นชาวรอยนาที่อพยพผู้คนของตัวเองมาจากฝั่งเอสซอสด้วยเรือ 10,000 ลำ พวกเขาพยายามหาที่อยู่ใหม่ จอดเรือไปตรงหลายดินแดนแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จอยู่ไม่ได้สักที จนกระทั่งแล่นเรือมาขึ้นที่ดอน แล้วก็เผาเรือทิ้งตั้งรกรากที่นี่เลย จนชาวรอยนากลายเป็นส่วนหนึ่งของเวสเทอรอสไปแล้วนะคะ ชื่อไนมีเรียก็เป็นชื่อหมาป่า direwolf ของอารยาสตาร์กด้วยค่ะ เพราะอารยาชื่นชอบเจ้าหญิงไนมีเรียมากที่เป็นผู้หญิง แต่เป็นผู้นำของชาวรอยนา ไม่ได้ต้องเป็นแค่ภรรยาและแม่เท่านั้น สำหรับเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ เรเนราก็ต้องเติบโตไปเป็นผู้นำของอาณาจักรทั้ง7เช่นกันค่ะ ว่ากันว่าบัลลังก์เหล็กรู้ดีว่าใครเหมาะสมกับบัลลังก์ คนที่คู่ควรก็จะนั่งบนบัลลังก์ได้โดยปลอดภัย แต่ใครที่ไม่คู่ควรจะต้องได้รับบาดแผลจากคมดาบของศัตรูนับพันของเอกอน ในอดีตมีกษัตริย์ทาร์แกเรียนที่ตายบนบัลลังก์มาแล้วนะคะ เพราะโดนคมดาบแทงที่คอและก็ข้อมือ ใน episode 1นี้เราก็ได้เห็นคิงวิเซริสมีแผล2ครั้งแหละ คือที่หลังกับที่มือ ตอนที่ไล่ให้เดมอนไปจาก King's Landing ก็ไม่รู้ว่าบัลลังก์กำลังคิดอะไรอยู่กับคิงวิเซริสนะคะ ในฉากสภาเล็กที่คุยกันเรื่องเดมอนเป็น City Watch ที่เหี้ยมโหด กวาดล้างอาชญากรแรงเกินไป วิเซริสก็พูดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เมืองนี้ไม่ได้มีการจัดระเบียบมานานแล้วตั้งแต่ท่านย่าเสียไป ย่าของวิเซริสก็คือ Good Queen อลิซานน้องสาวและภรรยาของ King เจเฮริสค่ะ Queen อลิซานเป็นราชินีคนโปรดของจ็อบเลยนะ เขาไม่ได้เป็นแค่ queen สวยๆไปวันๆนะคะ Queen อลิซานทำงานหนักพอๆกับ King เจเฮริส ออกเดินทางไปเยี่ยมราษฎรไปทั่วแผ่นดินเวสเทอรอส และในบางครั้งก็เดินทางไกลกว่าเจเฮริสซะอีก Queen อลิซานเป็นคนเดียวที่เดินทางไกลไปจนถึง The Wall เพื่อดูความเป็นอยู่ของ Night's Watch จัดตั้ง Women's Court หรือสภาของผู้หญิง เพื่อรับฟังปัญหาของผู้หญิงในเมืองในแคว้นต่างๆ ที่ไม่เคยถูกรับฟังโดยสภาของกษัตริย์ เปลี่ยนกฎหมายที่เอาเปรียบผู้หญิง แล้วก็เป็นคนทำให้ King's Landing มีน้ำสะอาดดื่ม เรียกว่าเป็นราชินีที่เป็นที่รักของทุกคนเลยค่ะ ฉากในงานประลองมีอัศวินคนหนึ่งมาขอคำอวยพรจากเรนิสทาแกเรียน เขาเรียกเรนิสว่า the queen who never was แล้วเรนิสก็ตอบกลับว่า Good fortune my cousin ขอให้โชคดีนะญาติข้า อัศวินคนนี้คือโบรอสบาราเตียนนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเรนิส คือพ่อของโบรอสกับแม่ของเรนิสเนี่ยเป็นพี่น้องกัน และโบรอสก็เป็นทายาทของตระกูลบาราเตียนด้วยค่ะ ถ้าสังเกตตอนที่เดมอนกับคริสตันโคลประลองกันให้ดี จะเห็นว่าเกราะของทั้งสองคนแตกต่างกันมากเลยนะคะ เกราะของเดมอนเนี่ยเท่มาก ใหม่เอี่ยม เป็นลวดลายมังกร ส่วนเกราะของคริสตันเนี่ยเป็นเกราะธรรมดาของตัวประกอบ แทบจะสนิมขึ้นแหละ เพราะว่าคริสตันเกิดมาในตระกูล lowborn หรือว่าก็คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป ไม่มีเงินซื้อเกราะราคาแพง แล้วอาวุธประจำตัวของคริสตันก็คือ Morning Star หรือก็คือ กระบอกที่มีลูกกลมๆที่มีหนามแหลมตรงปลายค่ะ ในหนังสือ Alicent Hightower เป็นเพื่อนเป็นผู้ดูแลของ King Jaehaerys กษัตริย์ลำดับก่อนหน้าวิเซริสนะคะ คอยอ่านหนังสือให้เจเฮริสฟังจนวาระสุดท้าย แต่ในซีรีส์นี้เขาเอาอลิเซนมาอ่านหนังสือให้วิเซริสฟังด้วย ก็น่าจะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ค่ะ ในฉากห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นรูปปั้นจำลองเมืองโอลด์วาลีเรียที่เป็นบ้านเกิดของทาร์แกเรียน ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เวสเทอรอสนะคะ สมัยก่อนวาลีเรียเป็นจักรวรรดิที่ทรงอำนาจมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ค่ะ มีตระกูลผู้ขี่มังกรหลายสิบตระกูล แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ Doom of Valyria ที่ภูเขาไฟปะทุทำลายทั้งเมือง ผู้คนและมังกรจนหมดสิ้น มีเพียงตระกูลทาร์แกเรียนที่อพยพหนีออกมาได้ก่อนการเกิด Doom ก็เลยเหลือเป็นตระกูลเดียวที่ยังเป็นผู้ขี่มังกรอยู่ ตอนใกล้ๆจบ episode King Viserys บอกกับเรเนราว่า เราต้องเรียนรู้เรื่องราวในอดีตของตระกูล เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ฟังดูจากใน episode นี้แล้ว เมืองจำลองนี้ก็น่าจะมีความหมายมีความสำคัญอะไรอีกนะคะ เพราะวิเซริสพูดถึงประวัติศาสตร์ไว้เยอะเลย ในหนังสือเขาเขียนแบบหลวมๆว่ามีคนได้ยินเดมอนพูดคำว่ารัชทายาทวันเดียว แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปฟ้องจนวิเซริสรู้เรื่อง คือตอนอ่านนี่แบบโหยไอเดมอนนี่พูดงี้ได้ไงวะ <laughs> แต่พอเป็นในซีรีส์เขาก็ทำให้มันคลุมเครือนิดนึงนะคะ คือเราไม่ได้เห็นตอนที่เดมอนพูดคำนี้ตรงๆ แต่เห็นจากการรายงานของออตโต้ที่ไม่ชอบหน้าเดมอนอยู่แล้ว ทำให้ดูรุนแรงขึ้น ทั้งๆที่ในฉากในหอนางโลม เดมอนก็ดูไม่ได้ enjoy กับงานเลี้ยงเลย แถมพอโดนวิเซริสถามก็ดูมีความรู้สึกผิด ก็ชอบการเขียนบทแบบนี้มากเลย ทำให้มีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาเยอะเลย เราก็ได้เห็นคาแรคเซสเต็มๆกันแล้วนะคะ ทั้งฉากยืน ฉากเดมอนโอน้อง แล้วก็ฉากกางปีกบิน ที่สังเกตได้ชัดๆเลยคือน้องจะเป็นสีแดง มีคอยาวเป็นพิเศษ จนเหมือนกับรูปร่างผิดปกติหน่อยๆ สมกับชื่อ Blood Worm Worm ก็คือสัตว์ที่คล้ายๆมังกรแต่ไม่มีปีกนะคะ คาแร็กเซสเนี่ยเป็นมังกรของเจ้าชายเอมอน พ่อของเรนิสมาก่อน พอเจ้าชายเอมอนตาย เดมอนก็มาเคลมคาแร็กเซสไปเป็นของตัวเองค่ะ ในฉากถวายคำสัตย์ต่อเรเนราเราก็จะเห็นหลายๆตระกูลนะคะ มีเวเลริยอน มีไฮทาวเวอร์ มีบาราเธียน มีสตาร์ก บอมุนบาราเธียนเป็นพ่อของบอรอส อัศวินจากฉากการประลอง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ว่าจะแอบเห็นว่าบอมุนเนี่ยมีการสบตาเรเนรานิดหน่อยก่อนจะคุกเข่าสวามิภักดิ์ แค่นี้เลยค่ะ Promise me Rhaenyra Promise me ประโยคนี้ที่ King Viserys พูดกับ Rhaenyra เนี่ยเป็น tribute ให้กับ Ned Stark เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำเดียวกันกับที่เลียนาสตาร์กน้องสาวเน็ตและแม่ของ Job Snow พูดกับเน็ตเอาไว้ก่อนตาย ว่าให้รักษาสัญญาที่จะปกป้อง Job Snow Promise me Ned Promise me สัญญากับข้าสิเน็ต พอได้ยินอันนี้ก็รู้สึกขนลุกหน่อยๆนะคะ ดีใจที่มีการเชื่อมโยง Game of Thrones มาด้วย I, Viserys Targaryen, first of his name, King of the Andals and the Rhoynar and the First Men, Lords of the Seven Kingdoms, and the Protector of the Realm. อันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ชื่อตำแหน่งของกษัตริย์ใน Game of Thrones กับใน House of the Dragon แตกต่างกันอยู่นิดนึง ตรงที่ใน House of the Dragon มีคำว่า The Rhoynar ค่ะ คือสมัย Game of Thrones เขาตัดออกไป น่าจะเพราะป้องกันความสับสนแล้วก็มันยาวเกินไปอะนะ แต่จริงๆแล้วชาวรอยนาก็เป็นส่วนหนึ่งของเวสเทอรอส เช่นเดียวกับชาวอันดาลและ First Men แล้วก็จะต้องมีชื่อนี้อยู่ในตำแหน่งเต็มของกษัตริย์ด้วย จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่พอได้ฟังชื่อเต็มๆแล้วมันอิ่มใจขึ้นนิดนึง เลยอยากเล่าสู่กันฟังเนาะ ในบทสัมภาษณ์แพดดี้คอนซิดีน นักแสดงที่รับบทเป็นคิงวิเซริสพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าคิงวิเซริสมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ในที่สุดก็เฉลยมาแล้วช่วงตอนจบของ episode แรกเลยว่า ความลับนั้นก็คือภาพนิมิตของเอกอนผู้พิชิต ที่เรียกว่า A Song of Ice and Fire เอกอนเห็นฤดูหนาวอันน่ากลัวกำลังจะใกล้เข้ามา และจะมีเพียงกษัตริย์หรือราชินีทาแกเรียน ที่หลอมรวมอาณาจักรทั้งเจ็ดให้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถสู้กับฤดูหนาวนี้ได้ ภาพนิมิตนี้ทำให้เอกอนตัดสินใจเข้ายึดครองอาณาจักรทั้งเจ็ดและส่งผ่านต่อความลับนี้ให้กับกษัตริย์และรัชทายาทคนต่อๆไป อีก 300 ปีต่อมา ฤดูหนาวและ White Walker ก็ได้มาถึงเวสเทอรอสจริงๆ และมีเพียงไฟมังกรของเดเนริส ทาแกเรียน และ Job Snow ที่จะสู้กับมันได้ ความลับของเอกอนนี้เนี่ยได้รับการ confirm จากลุงจอร์จเองเลยนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนบทแต่งขึ้นมาเอง ลุงจอร์จก็น่าจะตั้งใจให้เรื่องราวทั้งหมดมาบรรจบกันตอนจบของหนังสือชุด A Song of Ice and Fire ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ ยังเหลืออยู่ 2 เล่ม ก็ต้องรอใน episode ต่อๆไปค่ะ ว่าจะมีอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า สำหรับ quote ที่ชอบที่สุดใน episode นี้ต้องยกให้ประโยคว่า "The only thing that could tear down the House of the Dragon was itself." สิ่งที่จะทำลายตระกูลแห่งมังกรนี้ได้ก็คือตัวของมันเอง พูดโดยเรเนรา ทาแกเรียน ใครชอบประโยคไหนใน episode ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ อยากรู้ว่าตรงกันไหม เพราะว่ามันมีหลายประโยคมาก ๆ เลยที่ตราตรึงนะ ส่วน MVP ของ episode นี้ขอยกให้เป็นของ Ryan Condal showrunner ของซีรีส์เลยค่ะ เขาออกตัวว่าเขาเป็น Protector of the Lore หรือผู้คุ้มกันตำนานสำหรับจับแล้วรู้สึกว่าเขาเก็บรายละเอียดทุกเม็ดจริงๆ สมใจแฟนๆ หนังสือและแฟนๆ Game of Thrones มากเลย มันดูแล้วแบบชื่นใจอะนะ มีคนนี้อยู่ด้วยเราก็สบายใจแล้วว่าซีรีส์นี้ต้องรอด จบแล้วนะคะ เจาะลึกบ้านมังกรของ House of the Dragon episode แรก ที่พอจะนึกออกก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนก็ลองถามกันมาได้นะคะ ถ้ารู้ก็จะพยายามตอบให้ สุดท้ายนี้แล้วอยากจะขอขอบคุณวิทยาศาสตร์และการแพทย์ ที่ทำให้เรามีการผ่าท้องคลอดได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเวสเทอรอสค่ะ